สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ฮั่งเส็งก่อนหน้านี้นะคะพี่น้องคะใจไม่ได้คำนวณนะคะ เพราะว่าฝนตกคำนวณไม่ได้นะคะพี่น้องคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงบ่อยนะคะ ที่ที่ติดตามนะคะ ที่กำลังมองหาฮั่งเส็งอยู่ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่น้องคะเพราะว่า บางวันก็ลงได้บางวันก็ลงไม่ได้นะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวใจก็คือ J J A I สองสองหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องคะแอดเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวใจส่งให้นะคะ หรือจะเข้ากลุ่มส่วนตัวใจก็ได้นะคะพี่น้อง แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละท่านนะคะ มาดูวันที่ห้านะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ เก้าและแปดนะคะพี่น้องคะ เมื่อวานนี้ห้างปิดใช่ไหมคะพี่น้องปิดนะคะ ห้างปิดนะคะจะเอาผลของวันก่อนมานะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะเก้า เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะคะ แปดนะคะพี่น้องคะ แปดหก แปดสอง แปด เจ็ด แปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่งค่ะ ต่อรอบบ่ายค่ะพี่น้องค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ศูนย์และเก้านะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นค่ะศูนย์นะคะศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ เก้าค่ะพี่น้องเก้าแปด เก้าห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสี่นะคะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่านะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ เก้าแปดศูนย์เก้านะคะวันนี้เก้าซ้ำนะคะจะมาเบิ้ลหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ชอบนะคะ เก้านะคะเก้าแปด เก้าศูนย์เก้าเก้านะคะวันนี้ใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่า วันนี้ตัวเลขน้อยตัวนะคะใจชอบแปด หกนะคะแปดเจ็ด ศูนย์ค่ะพี่น้อง ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ศูนย์สี่ เก้าก็เก้าแปด ใจชอบเพิ่มก็คือเก้าสามนะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะวันนี้เลขเด่นประจำวันก็คือ เลขสี่และเลขเก้านะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะไม่ว่ากันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ